สวัสดีค่ะพลอยนะคะ วันนี้พลอยก็จะพาทุกคนไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ นี่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อหวานนะคะ อยู่ห้อง สี่จุดเก้า นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปพบครูประจำชั้นแล้วก็ลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวฉีดเมื่อไหร่จะถ่ายดูอีกครั้งนะคะ ดูกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่จุดรอฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปลงทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้ใกล้ถึงคิวฉีดวัคซีนของเราแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเลย
โอเคค่ะ
เราถ่ายคลิปเราต้องยิ้มไว้นะเราให้น้อง
คุณหมอหนูกลัว
แล้วแล้วถ่ายคลิปเราต้องยิ้ม สู้ๆสิ
ตอนนี้กำลังฉีดวัคซีนนะครับ หมอมือเบามาก
เวลาเราถ่ายคลิปเราต้องยิ้มสิ
หนูกลัว
เดี๋ยวคลิปออกไปไม่สวย
มันเจ็บไหมคะ
เจ็บนิดเดียว ยิ้มสวยๆลูกมองกล้องแล้วยิ้มสวยๆ <laughs> อะไรเนี่ยกลัวกลัวแต่ถ่ายคลิปไหวอะมันใช่ไหมเนี่ยลูก เอานะ
ค่ะ
ถ้ากลัวนับหนึ่งถึงสิบแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า
ยังเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อ่าถ้าหนูมีอาการปวดแขนเยอะมีไข้ปวดเมื่อยหนูกินพารานะวัคซีนไฟเซอร์มันจะปวดแขนได้นะลูก
ค่ะ
ถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนอะไรก็กินอาหารอ่อนง่ายๆนะ นอนพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะๆอ่ะเสร็จแล้วจ้ะ
ค่ะเสร็จแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มสวยๆก่อนจบคลิปยังลูก <laughs>
หลังจากฉีดเสร็จนะครับ เขาก็จะมีที่ให้รอสังเกตอาการ สามสิบ นาทีครับ หลังจากสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะครับ ก็กลับบ้านได้เลยครับ ไม่มีอะไรแล้ว
ก็จะมาอัปเดตอาการหลังฉีดกันนะคะ ตอนนี้ก็ ฉีดมาแล้ว สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ อาการก็จะมีเป็นปวดแขนนะคะ ยกแขนไม่ค่อยขึ้นค่ะ ส่วนปวดหัวหรือว่ามีไข้อันนี้ไม่เป็นเลยค่ะ ก็ถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ก็ อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ หมั่นล้างมือเวลาออกไปข้างนอกฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ